อืมเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเจอกับอ๋ออีกหนึ่ง
โอ้ยิ่งใหญ่มากๆครับวันนี้แล้วก็มีเซเลบริตี้ท่านหนึ่งที่เราที่แบบเป็นไอดอลของเราเลยแล้วเราก็แบบเล่นเวอร์ชั่นของไทยด้วยโหเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรตำนานได้ไหมเป็นตำนานเลยครับก็วันนี้ดีใจมากๆครับก็จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยที่ได้เจอพี่เขาด้วยครับ
เออ
จะไปบอกเขาไหมคะว่าเราก็คือเป็น เอฟ โฟร์ Thailand เหมือนกัน
แน่นอนอยู่แล้วครับ
จะพูดประโยคว่า
แต่ผมว่าอาจจะไม่ต้องบอกว่าชื่อเสียงเราก็พอตัวเหมือนกัน
เออ
อะไรนะ
พูดไปก่อน
ได้เหรอ
เออ ๆ
เราเล่นนะเราเล่น
อ่าก็คือเคยเจอเขาหรือแบบมีโอกาสได้ดูผลงานเขาบ้างไหม
เออๆ อืม
โอ้เคยได้ยินแต่ชื่อเลยครับแล้วก็แบบพอรู้ว่าตั้งแต่ก่อนที่จะเล่น
อืม ๆ
เอฟ โฟร์ ของเวอร์ชันไทยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบได้ยินชื่อเขามาก่อนเลยอะไรเงี้ยครับผมก็รู้จักเขามาอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยเจอเลยนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้เจอเขาเลย
ประโยคแรกที่อยากจะพูดกับเขาค่ะพี่วิน <laughs>
Hi I'm Win from เอฟ โฟร์ Thailand ครับ
อ้าว ปังมากเลยอ่ะปังปังมากเลยกันนะ อ่ะถามถึงล่าสุดเมื่อคืนนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
เพิ่งบินมา
ใช
อืมสดๆร้อนๆเลยเป็นไงบ้างคะ
่ Miss Universe ของฟิลิปปินส์ครับผมก็โหเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าแบบเป็นเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่สำหรับประเทศเขามากๆครับผมแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนั้นด้วยอะไรครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ตื่นเต้นมาก
อืม
คุณอยู่ท่ามกลางสาวๆสวย
ๆใช่ครับผมจริงๆก็เป็นเป็น Miss U เพราะว่าเราเคยขึ้นของที่ไทยแล้วเมื่อแบบนานมาแล้วอะไรเงี้ยก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่แบบไปของฟิลิปปินส์ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเราเหมือนกันเพราะว่าแบบเหมือนมันไม่ใช่พื้นที่ของเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบเออคนประเทศเขาจะเชียร์แบบไหนจะแบบ
อืม อืม
โอเคไหมที่เราขึ้นไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโหแฟนๆตอบรับดีมากครับก็ต้องขอบคุณแฟน
บรรยากาศมันเป็นยังไงที่มันต่างจากเพราะว่าเราขึ้นทั้งสองเวทีนะที่ไทยแล้ว
ๆครับ ผมว่า energy ของประเทศฟิลิปปินส์คือแบบว่าสุดยอดมากๆครับคือทุกคนแบบส่งเสียงเชียร์กันตลอด energy เขาแบบว่าเต็มที่กันมากๆในระหว่างที่เขารับชมครับ
อืม
แล้วก็เพิ่งบินกลับมาสดๆร้อนๆเพิ่งทำสนามบินเองขึ้นเครื่องบินเอง
ใช่เพิ่งบินกลับมาเลย
อืม
จะบิน
เดี๋ยว
บิน
เก่งกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต้องบินอีกตอนเช้าเดี๋ยวต้องไป
เก่ง เออ
fan meet ที่ฮ่องกงครับ
อะฮะ เป็นไงบ้าง โอ้โฮ ส บินทุกวันเลยเปล่าเนี่ย <laughs> อือฮึ
เกือบเลยครับนี่ก็คือบินกลับมาเมื่อกี้แล้วก็มางานนี้ครับ
จริงเหรอ
โอ้โฮ
แล้วก็
เพิ่งบินกลับมา
ใช่กลับมา
ก็แสดงว่ายังไม่ได้พักเลย
ตอนเที่ยงใช่ยังไม่ได้พักเลย
ตายแล้ว
ใช่
ไปคือเดือนนี้จะบินอีกเยอะแค่ไหนคะเพราะว่าไป
อย่าง
ก็เดี๋ยวบินไปฮ่องกงเสร็จแล้วกลับมาแล้วก็เดี๋ยวไปจีนต่อ
โอ้โฮ
อ้าว
จับ
จับมือละจับละ
จับอีกแล้วจับอีกแล้วจับอีกแล้ว
เออ ๆ
เขายังไม่บอกโทษ
อ่า
เออ
ทีพูดอีกแล้ว
เออไปไปไปอีกหลายประเทศนะเดือนนี้ไปอีกหลาย
พูดไปหมดเลยครับ
เออ
ประเทศ
หลายอีกหลายที่ครับ
เออๆ เออ แต่ แต่เมื่อกี้เห็นบอกมีแฟนมีต
ไม่เหนื่อยใช่ไหมพี่วิน
พี่ดูหน้าผมสิ <laughs> ผมหลับเลยได้ไหม
<laughs> ได้
โอเค
ได้นอนหรือยังคะเพราะเมื่อคืนก็ดึก
นอนนิดหน่อยครับนิดหน่อยเพราะว่าโหเป็นการประกวดที่ยาวนานมากเห็นเมื่อวานบอกว่าจบแบบตีสองกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าของเราแบบโชว์เสร็จก็ประมาณแบบเกือบเที่ยงคืนแต่ว่ากลับก่อน
อืม อืม ๆ อืม
ต้อง boost energy ตัวเองยังไงเพราะแบบว่าโห
boost energy จริงๆก็แบบที่นี่มีแบบสุรีอะไรเงี้ยก็จะแบบคอยไปซื้อกินเพิ่มเพิ่มน้ำตาลความหวานแล้วก็แบบเติม
อา อ๋อ เมื่อเราได้กินน้ำตาลเข้าไปใช่ไหม?
นี่เดี๋ยวให้ทุกคนสามารถคิดค่าโฆษณาที่
energy ก็กลับ
วินเมธวิน
โอ้ใส่บินน่าจะยาวเลยเพราะทุกสามเลย
<laughs> เออ ๆ เอาเราไม่เอาไปให้เขาชิมบ้างล่ะหลายๆงานเราก็ไป support แล้วงานนี้เราไม่ส่งแบบโกอินเตอร์บ้างอืม
มันแบบเออมันต้องใช้เวลาไงถ้าส่งต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม อ่ะเคยสองเลย
แปลว่าตอนตอนนี้ก็คือทำงานทุกวัน
ใช่ครับทุกวันครับช่วงนี้ก็จะบินบ่อยหน่อยครับเพราะว่ามีงานต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
ไม่อยู่เมืองไทยเลย
อืม
ไม่ไม่ค่อยครับจริงๆก่อนหน้าเนี้ยครึ่งครึ่งเดือนก่อนหน้าอยู่ไทยครับแต่ว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยของเดือนเนี้ยเริ่มละเริ่มบินเยอะแล้ว
อืมมีวางแผนไว้แบบอยากมีเดือนหยุดแล้วพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างไหมคะ
จ้ะ โหไม่ได้ plan เป็นเดือนขนาดนั้นอาจจะเป็นแค่แบบเป็น
อืม
week มากกว่าอะไรเงี้ยว่าแบบขอลาแบบว่าเออพักผ่อนทั้ง week อะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
ฝากแฟนๆชาวไทยหน่อยว่ารอหน่อยเดี๋ยวจะกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม <laughs> ฝากแฟนๆชาวไทยผมเป็นคนไทยอยู่นะครับก็ยังพูดไทยอยู่ครับผมก็ก็อยู่ไทยเรื่อยๆแหละก็มีแค่แบบบางช่วงเวลาที่อาจจะบินติดกันบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอยู่ไทยครับบ้านอยู่ที่ไทย
เออ อืม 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 อืมแต่ถ้าใครคิดถึงไปไปกินได้ที่ไหนนะ แต่ถ้าใครคิดถึง
เดี๋ยวเขาจะมาวางบินผมเพิ่มไหมเนี่ย <laughs> ครับผมก็
เอาสักหน่อยสักหน่อยพี่
พูดแล้วก็เขิน
พี่บินไปละ
ถ้าพี่วินไม่เขิน
เออ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ สุรีครับ ครับผมฝากด้วยครับฝากติดตามผลงานผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวมีบินอีกหลายประเทศเลยครับแล้วก็มีผลงานอีกมากมายแล้วก็ฝากเอ่อ
อืม อืม
store ของ Tiffany and Co ด้วยนะครับที่พารากอนนะครับ
อืม โอเคคร
โอเคค่ะขอบคุณ
ได้เลยขอบคุณนะครับขอบคุณ
ับอ่ะแป๊บนึงนะ
พี่สาบอกแล้วว่าไม่เขิน